ทราบกันไหมคะว่ามีคำพูดบางคำที่เป็นคำพูดต้องห้ามในพื้นที่สนามบินและบนเครื่องบิน ต้องระวังไม่พูดคำพูดเหล่านี้ เพราะอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด เป็นเหตุให้ผู้อื่นตื่นตกใจ หรือทำให้เกิดอันตรายต่อเครื่องบิน ในระหว่างทำการบินได้ เนื่องจากความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญ ทั้งในสนามบินและบนเครื่องบิน คำพูดเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ ระเบิด ถ้าคุณอยู่ที่สนามบินหรือบนเครื่องบิน อย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะคะ เช่น พูดว่ามีระเบิด ระวังเจอระเบิด จะระเบิดสนามบิน จะระเบิดเครื่องบิน ขอย้ำว่าอย่าพูดนะคะ ไม่ว่าคุณพูดเล่น หรือหยอกล้อกับเพื่อนก็ตาม คำว่าการก่อการร้าย จี้เครื่องบิน ปล้นเครื่องบิน ก็เป็นอีกคำพูดที่ต้องห้าม อยู่ๆจะมาพูดว่านี่คือการก่อการร้าย นี่คือการจี้เครื่องบิน แบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะ นอกจากนี้คำพูดการเขียนข้อความหรือการกระทำอื่นๆที่เจ้าหน้าที่พิจารณาว่าคุกคามข่มขู่หรือเป็นภัยอย่างเช่นพูดว่าตรวจได้แต่ระวังเชื้อโควิดหรืออยู่ๆตะโกนมาว่าเครื่องบินลำนี้กำลังจะตกหรือเขียนคำว่าระเบิดไว้ รวมไปถึงการโยนกระเป๋าหรือสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่หรือกลุ่มผู้โดยสารแล้วก็วิ่งหนีไป คำพูดหยอกๆหรือการกระทำเล่นๆแบบนี้อาจเสี่ยงจำคุกได้นะคะ ซึ่งอาจเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศ พุทธศักราช 2558 บทลงโทษผู้ฝ่าฝืนมาตรา 22 ระบุว่า ผู้ใดแจ้งข้อความหรือส่งข่าวสาร ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นเท็จ และการนั้นเป็นเหตุหรือน่าจะเป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ในท่าอากาศยาน หรือผู้ที่อยู่ในอากาศยานในระหว่างการบินตื่นตกใจ ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำนั้นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อความปลอดภัยของอากาศยานในระหว่างการบิน ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 15 ปี หรือปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 600,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนใครที่ได้ยินคำพูด ข้อความ หรือเห็นการกระทำต้องห้ามเหล่านี้ และเกิดรู้สึกไม่ปลอดภัย สามารถแจ้งลูกเรือให้ทราบทันที ในกรณีที่อยู่บนเครื่องบินค่ะแต่ถ้าอยู่ในสนามบิน สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่สนามบิน เจ้าหน้าที่สายการบิน หรือตำรวจได้เลยนะคะ